สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งใบนะครับ จัดไปนะครับ แบบเงาเงานะครับ ดูลายสวยๆนะครับ เงาเงาวิบวับวิบวับไปเลยนะครับ ใบนี้พร้อมออกเดินทางนะครับ รูปทรงสวดทรง อย่างสวยนะครับสำหรับใบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็ติดตั้งให้ ครบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ชมนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ ดูความเงานะครับ เดี๋ยวดูด้านใน นะครับ ด้านในก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบเหมือนเดิม นะครับ นะครับวิบวับวิบวับไปเลย นะครับ เอาให้เงาเอาให้ถูกใจไปเลย นะครับ 1,700 บาทนะครับ ตอนนี้รวมส่งนะครับ ดูลวดลาย ดูลายไม้นะครับ นี่ นะครับ คุณชอบเงาสายเลาะจัดให้ นะครับ จัดไปครับผม เรื่องอุปกรณ์ก็ติดตั้งให้ครบเรียบร้อยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ